สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้นะสิพามาเบิ่งกันยายอันแกงอันแกงห้น่อไม้
อยู่กับช่อง ละออชีวิตบานๆคือเก่าคือเดิม
ยายไปเอามาจากกัน
หน่อไม้ไล่
หน่อไม้ไล่ได้หนิจ้ะ
หน่อไม้ไล่
นี่ยายก็ตำ
สิมาอ้อม
อันนี้ก็คือกำลังที่เสิร์น้ำมันมีหน่อไม้อยู่
แกงกลางเวน นี่นะตำนั่นนี่แหละหน่อไม้ไล่นะมีมีมักฝาน
น้อยๆ คนมักตำเนาะ
คนมักตำ ตำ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 
เมื่อวานเมื่อวานนี่ยายจนไม่ได้ไปเก็บหน่อไม้เลย
เนี่ยพอเรา นี่ก็หน่อไม้ไล่นี่
ไปมาเก็บเมื่อนี้หน่อไม้ไล่ปาดแบบ
ตำเอา ตำเอา
ยาย
ห้า ตำเอาให้มันมุ่นๆแล้วก็อ้อม
นี่
นี่บ้องมัน
เมื่อนี้หนานอนตื่นสายทุกมื้อเลยล่ะนี่
จะก็ตื่นได้เนี่ยตะกล้องสิบโมง
เมื่อวานเมื่อเมื่อนั้นน่ะแล้วตื่นสิบโมงนะเมื่อวานเนี่ย
ว่ามีแนวไปมิตรหาแต่แนวกิน
นี่มีอันมีอันนี้นะพร้อม
พี่สาวนี่ก็แกงขี้เล็ก
นี่พ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องหน่อไม้ไล่ออนเรา ได้เท่าละแกง
ไปเก็บเด้อ
นี่ก็สิตำ
นี่มีแบบนี้นำคือจังรอดแท้นะอันนี้ไหม ยายอันนี้มันคือจังรอดแท้นะ
หน่อน้อยมันเนาะ
รอดรอด เป็นตะดูดดีแท้นะ
ตำมุ่นๆแล้วก็ อ้อมไว้แล้ว ย่องอย่านางแกงซื้อผักสะแงะ
ปที่นี่ก็
เคยกินบ่ผักสะแงะนะมีบ่ผักสะแงะนะ
พ่อแม่พี่น้องมีพักสังแงะบ่
ผู้ไทยน่ะซื้อผักสะแงะเด้ผู้ไทยน่ะแกงหน่อไม้น่ะ
ยายน่ะมีอยู่เด้บักหลายเฮือนล่าน่ะมีบักหลายเลย ยังหายกมาเอาก็ต้องเชิญหน้ากากอนามัยมานำพร้อม อ๋อเปิดหน้ากากอนามัยมาซื้อน้ำล่านะ น้ำตากล้องนะ ปุ่นมีพักกันนั้นเมียนอันนั้นน้ำพร้อม มัน มันออกหลายหลายเต็มที่อยู่ อืมเต็มอยู่นั่นพูน มีบักหลายแถบส้มผู้ก็มี
โอ้ยจะกวางไปถือแบบนี้ ลูกเฮ้ย
มือเลือถ้ายายตำ ตำให้มันแรกอ่ะ
ตำเนี่ยพี่น้อง ตำเนี่ยแล้วพี่น้องเอ้ย
ตำให้มันแรกก่อน ข้าวเช้าแล้วก็
แกงหน่อไม้ไล่
ก็มีท่านได้กินอยู่
แกงหน่อไม้ไล่นะเพื่อนพาตำ แม่เพื่อน บอกให้ตำเอาหน่อไม้ไล่นะ แซ่บ
อีเด้อเฮ็ด คันยกกินนะก็ต้องเฮ็ดตามคือตายาย พออุ๊ย
โอ้ยกระเด็น
<laughs> กระเด็นมันกระเด็นมันกระเด็น
อิ๊ว
กระเด็นก็เป็นเจอตาลานะ แย่มือวางไว้อยู่
โอ้ยปวดแขน
ตะตันตำตำ
สิไปเอ็ดเพื่อกินไหนตำหูปวดแขนมาตำหน่อไม้กับปวดแขน
ตำ ยายนะมีเวะหลายแขมีเวะหลายอยู่
เลอะอันหญ้าเข้ากับสับกันแล้ว แค่เม็ดหญ้า
เมื่อคืนนี่หอดห้าทุ่ม ยายตานวน ยายนะรับแต่ว่า
เยอะมันแล้วเนาะ สองกระสอบสามมื้อ
ลายเทเรียคันคันสีมากก็ต้องเก็บไม่น่า
ตำตำแบบนี้แล้วก็
เติมมาก
ก็ ใช้มือขออนุญาตใช้มือเลยเด้อนี่เด้อล้างมืออยู่ ไม่ได้เอ็ดสกปรกเด้อพี่น้องเด้อ
ยายน่ะเป็นคนสะอาดดี
เอ็ดสะอาด
ไม่ว่าว่ายายน่ะบ่มีเคยอย่างสกปรกเลย ยายมีแต่คนสะอาดนะยายเป็นคนสะอาดห้องก็สะอาดน้ำพร้อม
นี่มักเนาะ เพื่อสิมักสกปรกเดี๋ยวนี้ สกปรกนำพาเชื้อโรคจากบ่
อุ้ย
โอ้ย โอ้ยตกแล้ว
อันอันบักเหยอะเลยอุ้ย
โอ้ย
อันบักเหยอะกับเด็ดเตอนี่เลย แถมยังมาตกเพื่อนนี่อีกอยู่ ตลกดีใจนะ
แกงหน่อไม้
พี่อันไอ้นี่ก็ตกอีกอ่ะนี่ไอพี่ตกมันตก
แกงหน่อไม้แบบ ม่วนๆเลย
นี่ นี่นี่เด้อนี่เด้อ
ใส่มือกลับมาโลดเด้อ
มากินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมมากินน้ำกันเด้อนี่ แซ่บแซ่บ
ยังอีก
ยายยายคือมีเอาอันนี้เนี่ย เอาไปเถอะพ่อแม่พี่น้องบึง
เอาเบิดส่วนอันนั้นล่ะก็สิปาดเบิดส่วนอันนั้นล่ะ
นี่ ข้องดีเด้อนะอันนี้น่ะ ข้องข้อง
อาหารเที่ยงเด้อนี่อาหารเช้ากับแกงขี้ แกงขี้เล็กเมื่อนี้นะพี่น้อง แกงผักขี้เหล็ก
เมื่อเช้านี้นะแล้วก็ เมื่อกี้นี่แหละแล้วนอนเบิ่งการ์ตูนแล้วก็กินข้าวผัดแค่สองสามคำนี่
บางคนน่ะนอนสกตื่น
ร้านอยู่เลยตื่นสาย อุ้ยเมียนแบบนี้นำผมอ่ะ แบบนี้ก็มี
ยายฝันเท่านี้แหละยายมีได้ฝันหลาย
ยายไม่นอนยายไม่เคยนอนตื่นสายเด้อเพราะว่ายายน่ะยายนาน อันตื่นแต่เช้าเช้า
แม่บ้านเนาะตื่นสายเขาสิได้กินข้าวบ่
เพราะว่า
ลูกมานึ่งข้าว
ล่านี้ตื่นสายทุกมื้อเลย
ลูกให้หลานกินอยู่นี่แหละ มีเวียมีงานเปิดลูกมานึ่งข้าว